เราสิ่งที่สำคัญที่สุด ในการเป็นผู้ปกครอง กฎหมายบอกว่าท่านเป็นพนักงานของรัฐรวมถึงท่านไวยาวัจกรทุกท่านด้วยนะฮะ ท่านเป็นเจ้าพนักงานของรัฐเวลาปฏิบัติผิดไปเนี่ยสังคมให้อยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขคือศาสนจักร สอง ปกครองนี้ต้องคู่กันเสมอครับอาจารย์ครับไม่ว่า ประเทศใดในโลกย้อนไปนิดนึง ถ้าเราเรียนรัฐศาสตร์เราจะมองว่านครรัฐที่เล็กที่สุดคือนครรัฐวาติกันที่แยกออกมาอันนั้นคือการเมืองการปกครองเนี่ยทั้งสองเรื่องต้องคู่กันแต่ผมเชื่อว่าสังคมไทยเนี่ย อาณาจักรกับศาสนาจักรต้องไปคู่กันดังนั้น ในฐานะผมเป็นอย่างน้อยเป็นคนเพื่อนผมหลายคนจากวัดตากฟ้าจบด็อกเตอร์กันหลายคนนะครับเราเป็นเด็กวัดผมเนี่ยถ้ามีอะไรให้รับใช้ด้วยความยินดีสิ่งที่สำคัญที่สุดย้ำอีกหนึ่งเรื่องย้ำอีกครั้งกฎหมายชนะหมดครับ การมีส่วนร่วม ที่ผมอยากจะพูดตรงนี้มีหนึ่งที่เป็นของมจรนครสวรรค์ที่เคยทำผมชื่นชมมาก เรื่องอำนาจของการปกครองที่2457มีกฎหมายฉบับเดียวนะที่ใช้คำว่าพระพุทธศักราชคือพรบปกครองท้องที่2457ห้ามยกเลิกตำแหน่งกำนันผู้ใหญ่บ้านไม่ว่ากรณีใดก็เขียนให้กันแย้งกันอยู่อย่างนี้ฮะ กลายเป็นว่า เวลาผมลงพื้นที่ไปไหนเนี่ย เมื่อไหร่อำนาจท้องที่ใหญ่ก็จะคับบ้าน เมื่อไหร่อำนาจท้องถิ่นเยอะก็จะคับบ้านไม่ลงกันเพราะอำนาจหน้าที่ไม่ลงตัวกัน ดังนั้น กราบพระอาจารย์ทุกรูปที่ผมว่าก็คือท้องถิ่นท้องที่ วัดต้องเป็นศูนย์กลางรวมใจให้ได้นะให้มาพัฒนาร่วมกัน นะฮะให้มาพัฒนาร่วมกันบางวัดกรรมการกับกำนันผู้ใหญ่บ้านก็มีปัญหากันกระทบถึง ฝ่ายปกครองด้วยดังนั้นถ้ามีเรื่องอะไรครับประวานาตัวใน